สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมครับ มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ มื้อนี้อยู่สวนมะขามครับ สิมาเก็บมะขามสุกครับ มะขามส้มนะครับ เพื่อไปปอกเปลือก แล้วก็เอาในออกครับ แกะในแกะเมล็ดมันออก เตรียมส่งให้พ่อค้าครับ ซึ่งมีพ่อค้ามารับซื้อตามหมู่บ้านต่างๆ ครับ เขาสิเลาะมาซื้อ อันนั้นนี่เขาซื้อแบบบ่อั้นครับ อันนั้น แล้วอีกก็มีอีกพวกพ่อค้าแม่ค้าเขามารับซื้อเพื่อไปส่งตลาดครับ เป็นรายวัน อันนี้ก็มีคือกันครับ มะขามก็เขาจะซื้อกันในกิโลละ 50 บาทครับเดี๋ยวนี้ หมายถึงมะขามที่ปอกเปลือกออกแล้ว แล้วก็แกะในออกแล้วครับ เขามารับซื้อครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังเก็บครับ เก็บนะครับ เก็บเอาอันนี้ เลือกเอาตามต้นต่างๆ เลือกเอาหน่วยที่มันสุกที่สุดครับ เพราะว่ามันยังบ่สุกเต็มต้น ดังนั้นก็เลยต้องให้คนที่เคยเก็บนะ คนที่คุ้นเคยกับเขาเคยเก็บนะครับ เอาง่ายๆ แต่คนที่บ่เคยเก็บก็คือผมนี่ ถ้าไปเก็บนี่ก็ มันอาจสิได้หน่วยเหิมบ้างครับ แต่หน่วยดิบนะฮู้จักอยู่ดอก ตัวมันสุกใหม่ๆ มันยังสุกบ่เต็มหมากนะ มันมีเหิมพร้อมสุกพร้อมอยู่หั่นนะ เวลาไปแกะเปลือก หรือว่ามันบ่เป็นหยังครับแกะเปลือกนะ แต่ไปแกะเมล็ดมันออกนะ แกะในมันออกนะ มันเฮ็ดได้ยากครับ มันเปื้อนมือ มันเหนียวด้วยครับ ฮะ ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วครับ ประมาณสักครึ่งถังนะครับ เก็บใส่ถังเพื่อจะเอาออก ไปเอาเปลือกออก เพิ่งจะได้ครึ่งถังครับ มารอบสองแล้วครับ อันนี้มารอบสองแล้ว ใหญ่นะ หมากใหญ่นะครับอันนี้ มารอบสองแล้ว ก็แกะไปมื้อละเล็กละน้อยครับ เฮ็ดหลายก็บ่ได้ เมื่อยครับ เมื่อยซื่อยังบ่พอ มันแถมขี้คร้านพร้อมนี่แหละครับ บาดนี้ ขี้คร้านมันเป็นของดีนะครับ แต่มันก็ การทำงานแบบนี้นะครับ มันก็มีข้อดีอยู่ ข้อดีต่ออารมณ์ความรู้สึกก็คือ มันเพลิดเพลินไปกับงานแล้วก็เฮ็ดให้ค่ำเร็วครับ แล้วก็ได้งานด้วย ได้งานแล้ว มันก็เป็นการสร้างรายได้เล็กๆ น้อยๆ จุนเจือครอบครัวครับ เมื่อวานนี้ก็ขายไป 5 กิโลครับ กิโลละ 50 บาท 5 กิโลก็ 5 5 25 โอ้ ได้ 250 ครับ ก็ถือว่า พอได้เป็นค่ากับข้าวครับ สะสมไว้เป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต คุมื้อนี้มันบ่คือเก่าแล้วครับ อยู่บ้านนอกชนบทก็ได้ รายจ่ายประจำก็คือ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเน็ต โอ้ มันบ่คือสมัยเมื่อสัก 40 ปีย้อนหลังนะ บ่มีครับ สิ่งเหล่านี้ฮะ รายจ่ายพวกนี้บ่มีหรอก แต่ตอนนี้เนี่ยมีทุกบ้านครับ อันนี้เป็นมะขามที่เก็บมาจากต้นใหม่ๆ นะครับ เพิ่งเก็บมา แม่บ้านเป็นคนเก็บ แล้วเอามาให้ ผมจะเป็นคนเอาเปลือกออกครับ ครับ อันเตรียมมาแล้วก็รวบรวมมาแล้วครับ แต่ไม่ อันนี้ก็คุหนึ่งเอามาใหม่ครับ อันนี้ก็ได้ นี่ก็อีกกระสอบครับ ซึ่งยังบ่ทันปอกเปลือกเลยครับ อันนี้ก็แกะไว้แล้วก็มีครับ นี่ แกะก็ มันก็บ่ยากหรอกครับ แกะเปลือกนอกนะ มันก็แกะได้ ก็เอาอันนี้ออกนี่ ทางบ้านผมเขาเรียกว่าก้างมันครับ แต่ถ้าเขาไปขายตลาดนี่ หรือเห็นน้องสาวอยู่ทางภาคกลางเนี่ย เขาบ่เอาอันนี้ออกครับ เพราะว่าอันนี้เวลาไปคั้นน้ำมันออกมา มันจะทำง่าย ข้างในเป็นเม็ด ข้างนอกเป็นก้าง แล้วไปคั้นเอาน้ำมันเนี่ยมันจะง่ายครับ อันนี้ แต่อันนี้เขาเฮ็ดส่ง พ่อค้าคนกลางเขาส่งโรงงานนะ เขาเอาในออกครับ เขาคงมีวิธีการของเขาต่างหาก แต่ว่าถ้าขายให้พวกที่เลาะมาซื้อไปส่งโรงงานนะ เขาซื้อแบบบ่อั้นครับ มีหลายแต่เขาก็ซื้อ เฮาแกะบ่ทันครับ ต้องทยอยแกะ มันเป็นงานอดิเรกครับ เฮ็ดอยู่บ้านตัวเอง เฮ็ดอยู่เฮือนผู้เจ้านะครับ ทำงานอื่นบ้าง ว่างก็มาเฮ็ดอันนี้ครับ แกะ นี่นะครับ อันนี้เป็นถอยเปลือกแล้ว ทีนี้ก็เอาอันนี้ออกครับ เอาก้างมันบ่ ก้างมันนี่แหละ เขาเอิ้น ก็เอาออกไป ได้ออกมานี่ก็ ปอกเปลือกนอกออก ได้ครึ่งกระซ้ำครับ จากสองคุถังเหลือครึ่งกระซ้ำ แต่ว่าตัวนี้นี่ เอาเมล็ดออกแล้วครับ แม่บ้านเป็นคนเก็บ แกะ ผมปอกเปลือก ต่อไปก็สิซอยกันแกะครับ ว่าสิเอาให้มันแล้วในหั่นแหละครับ คาดว่าน่าสิได้ประมาณสัก 3 ถึง 4 โลครับ ครับ อันนี้มาซอยกันแกะในมันออกครับ กว่าสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่ คนทำการเกษตรนี่ก็ โอ้ย ยากอยู่ครับ เพราะว่าราคาผลผลิตก็ คนซื้อเป็นคนกำหนดครับ คนผลิตคือเฮาก็เพิ่นซื้อให้เท่าใดก็เอาเท่านั้นครับ คือนี่แหละครับ เพื่อจะแกะออกแต่ละอันนี่ ใช้เวลาพอสมควรหนึ่งหมากครับ นี่ก็ได้ กิโลกรัมหนึ่งก็เขาก็ซื้อให้แค่ 50 บาทครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับนี่ เมื่อก่อนนี่ โอ้ย โลละ 20 30 นี่ก็ถือว่าพอแฮงแล้วครับ ก็เหมือนราคายางพารานั่นแหละครับ สินค้าเกษตรมันก็ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นอยู่กับความผันผวนทางการตลาดนำครับ เพิ่นสิซื้อแนวใดก็ได้ขายให้เพิ่นครับ เพราะว่าถ้าถิ่มไว้ก็ เฮาก็บ่สามารถสินำไปใช้ประโยชน์หยังได้ครับ ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เบิดครับ อย่างมะขามส้มเนี่ย เฮาสิไปเฮ็ดหยังครับ ก็ไปใส่ต้มใส่แกงเท่านั้นแหละครับ ถ้ามันมีเยอะๆ มันก็ต้องไป นอกจากปันพี่ปันน้องกินครับ อันนี้ก็เพิ่งจะแกะเม็ดออกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเลยครับ ได้ส่ำนี้ก็ได้ อันนี้คือมะขามนะครับ ที่เอาเมล็ดออกแล้ว เอาในมันออกแล้วครับ อันนี้จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาชั่งดู จะแบ่งเป็นถุง ถุงละ 1 กิโลนะครับ มาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ได้แค่ 2 โลครึ่งครับ ยังไม่หักไอ้ตัวอะไรนะ กะละมังนี่ออก ก็คงจะเหลือประมาณสัก 2 โล 4 ขีดนี่แหละครับ บรรจุถุงครับอันนี้ บรรจุถุง ถุงละ 1 กิโล ง่ายๆ อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเขาไปส่งตลาด ครับ อันนี้ 1 กิโลครับ คงจะได้สัก 2 โลกว่าๆ นี่แหละครับวันนี้ เพราะว่ามาเฮ็ดตอนบ่ายครับ บ่าย 2 โมงครึ่งแล้วครับ ถึงได้ไปเก็บ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง ถ่ายเบิ่ง นี่ครับ ก็ได้ อันนี้ก็ถุงหนึ่ง 1 กิโลครับ แถมให้นิดนึงครับ อันนี้ ลองย่อขึ้นให้มันหลายขึ้น อย่าให้มันบังศอกไหมเนาะ นี่แหละครับ ปริมาณ 1 กิโลนี่แค่นี้แหละครับ นะ เขาก็จะไปแบ่งขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาแล้วนะครับ อันนี้เป็น เราบรรจุแบบนี้แล้วสามารถพร้อมที่จะขายแล้วครับ ขายไม่ต้องทำอะไรแล้ว เหลืออยู่นิดนึง อันนี้ก็จะบรรจุเอาไว้ พรุ่งนี้แกะต่อแล้วก็จะมาเพิ่มเติมให้ครับ ให้เป็น 1 กิโล ก็ได้แค่ 2 กิโล คิดเป็นเงินก็ 100 บาทครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งครับ จะเอาไปส่งแม่ค้าแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับ